เรามาดู พัฒนาการผักแปลงปฏิสันถารกันค่ะ มีผักมากมายหลากหลายชนิดเลยนะคะ ผักคะน้า ผักกะหล่ำปลี ผักเคล กวางตุ้ง สลัด และอื่นๆค่ะ กำลังงอกงามเลยนะคะ ตรงจุดนี้นะคะ อาจารย์หมอเขียวใช้ถุงพลาสติกคลุมต้นผักค่ะ อันนี้เป็นวิธีการกำจัดหญ้าค่ะ เรียกว่ายาฆ่าหญ้าสูตรหมอเขียว มีวิธีการทำอยู่นะคะ พี่น้องติดตามดู
คนพี่น้อยอันนี้อ่ะ
โอ้ยังไม่ทำตอนนี้หรอ
ถอนยาก
ไม่ต้องมาตัดทำยากนะนี่ไม่ใช่ง่ายๆนะกว่าจะเสร็จเนี่ย
อย่าให้คนแปะคนนึงเรา
คน
เออ
ถือ
แปะก็แปะไปเนี่ย
เออเป็นคนแปะแปะไป
ฝ่ายแปะแปะไปอันนี้เดี๋ยวฝ่ายจัดการหญ้าเตรียมพื้นที่ให้ก็เตรียมไป
คนคนเคลียร์ งั้นพี่น้อยส่งมาเดี๋ยวหมาแปะเอง
พวกเราแปะไปเนี่ยอาจารย์สาธิตให้ดูแล้วทำแบบนี้แหละ
อ้าวที่ไหนเป็นคนแปะงานมือเบา
ทำแบบนี้แหละไปเรื่อยๆคุมไป
เดี๋ยวเราจะตัด
จะคุมออกมาข้างนี้ก็ซ้อนกันออกมาได้
แล้วแล้วฝั่งนี้เออกำลังจะถามว่าฝั่ง
อ่ะ
ปิดตรงนี้ต่อมาได้เลยใช่ป่ะเออกำลังจะถาม
ปิดปิดปิดอ่าเนี่ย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 เอาอ่ะ เนี่ยถามปุ๊บตอบปั๊บ
แค่คิดนะอาจารย์แบบนี้
นี่ก็ให้มันคุมมาเยอะๆหน่อยคุมหญ้ามันนี่ไง เห็นไหม แบบคลุมมานะมันก็ความชื้นมันก็คุมความชื้นได้ดีก็หญ้ามันจะเกิดตรงนี้ช่างหัวมันดิ
แล้วก็เอาดินทับไว้
เห็นไหม เราจะปลูกผักแล้วก็มาแหวกเอามีดแหวกแหวกแหวกปลูกอีก
เรา เออมีดเจาะเอา
สบายมากมีดเจาะปลูกไป ปลูกผักอะไรปลูกไปอีก
เหมือนเหมือนลักษณะผ้าคลุมไอ้สตรอเบอรี่ใช่ไหม
ใช่เออแบบเดียวกัน
อืม
อืม
แต่เราเอาเก็บอันนี้มาใช้ประโยชน์
เออ อ่า
อันนี้เราพลาสติกสร้างเอง
เออเราสร้างเองเราซื้อมาเอง
เราสร้างเอง
โอ้ยเขาบ่นๆอยู่นะไม่มีที่ทิ้งที่ใช้อยู่นั่นอาจารย์ถึงว่าแล้วมันจะพอหรือพลาสติกเนี่ยจะแปะอีกตั้งเยอะ
รู้ว่าเราก็ใช้เยอะ
พลาสติกมันไม่เยอะมากหรอก
เฮ้ยพอใช้จริงๆเนี่ยมันไม่ได้เยอะมากหรอก
อาจารย์ไปช่วยประหยัดเลย
แต่มันไม่ได้ไม่ได้ใช้มันก็เลยมันเยอะเฉยหรอก
เขาไม่เห็นไงว่าเราใช้เยอะ
อาจารย์ยังประหยัดอะใช้แล้วมาล้างน้ำใช้อีกอะ
เออ มาล้างน้ำใช้อีกเลย
ใช่ทีนี้ไม่ต้องประหยัดแล้วนะอาจารย์ของก็เยอะ
ประหยัด นี่ อ่ะเขาว่าเยอะ
พอก็รวย
เขาพูดไปงั้นแหละว่ามันเยอะมันไม่เยอะหรอก ใช้เขาจริงๆเนี่ยไม่พอ พื้นที่เราเต็มไปหมดไม่พออะไร
ขยะนิดเดียวไม่เยอะ
ไม่เยอะเลย ขยะ เนี่ยเห็นไหมเท่ไหมอ่าใครชมชมตัวเอง
ย้ายเขาหน่อยนะอยู่ข้างน้ำจัง
ใช้เหมือนกันในโลกอาจารย์
เท่มาก นวัตกรรมใหม่
มีใครทำ
อ่าในประกอบ ผักอะเอ้ยไม่ใช่หญ้านะเออไม่ต้องไปหา <laughs> ไม่ต้องไปหาไอ้
มืดเลย
อะไรมาใส่อีกเลยนะแค่นี้นะ
ใช่ใช่
แล้วเอาดินนี่แหละแปะให้หนาเลยรับรองหญ้าขึ้นไม่ได้เพราะอะไร มันไม่มีน้ำ
ได้
โอ้โหเราได้ดินพิเศษเลย
สองเด้งเลย
มัน
สองเด้งเลยมันไม่มีน้ำ
อาจารย์ ไม่มีอะไรบังเลยอาจารย์
<laughs> เสร็จเรา
อาจารย์หัวเราะก่อน
ไม่มันมันร้อนแดดด้วยค่ะอาจารย์
เสร็จเรา มันไม่ไม่มีน้ำโอ้เราย่อหญ้า
หัวเราะเยาะย่าเดี๋ยวก่อนลืมมาเอง
ฮ่าฮ่าฮ่าไม่มีน้ำ
อาจารย์หัวเราะเหมือนอยู่ยอดเขาเชียว
เออนะมันขึ้นไม่ได้มันไม่มีน้ำนี่เดี๋ยวสักพักมันแห้งหมดแล้วพวกนี้นะแล้วกลายเป็นตัวทึบแสงด้วยทำให้แสงลงไปไม่ได้ไอ้ข้างล่างตายหมด
มันทะลุไม่ออก
อ่าเดี๋ยวมันจะขึ้นตรงไหนเราทับทับทับไปเลย สบาย
คิดได้ไงนะ
ไป อ่าคิดได้ไงเออใครฉลาดจริง
ฉลาดที่สุดเลยเนาะ
ไม่รู้ใครฉลาดจริง
เพราะคนอื่นก็ไม่ทำหรอก
ใครคิดเราก็คิดไปของเรา
คนอื่นก็คิดไม่ถึงหรอก
เออทำงี้แหละเพราะฉะนั้นแต่งแปลงไว้เฉยๆพอแล้วทางนั้นทางนั้นนะไม่ต้องไปห่วงเรื่องหญ้าเด้อไม่ถอนก็ได้แต่งแปลงให้สวยเลยพอ ไม่ต้องไปห่วงเรื่องหญ้าไม่ต้องไปฝังหญ้าฝังอะไรอาจารย์รู้วิธีแล้ว
อันนี้จะคุม
ทำไปนี่คิดออกแล้ว ไม่ต้องห่วงเรื่องหญ้าเลยอาจารย์เอาพลาสติกลงไปแล้วเอาดินแปะเลย มันจะทึบเลยหญ้าไม่ขึ้น จบเลยเพราะงั้นแต่งแปลงให้สวยก็พอ นะหน้าที่พี่น้องแต่งแปลงให้สวยก็พอ
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
ไม่ต้องไปห่วงเรื่องหญ้า เดี๋ยวจัดการเองเรื่องหญ้า นะนี่แหละยาฆ่าหญ้า เนี่ยเขาบอกกำลังหาวิธียาฆ่าหญ้ายาฆ่าหญ้ายาฆ่าหญ้าทำไงยาฆ่าหญ้านี่ยา ยาฆ่าหญ้า <laughs> ดีแล้วไม่ฆ่าตาฆ่ายายไปด้วย ฆ่าแต่ยานะครับ
เป็นยังไงล่ะคะ ผักหลากหลายชนิด
แต่ละคนการลดกิเลสก็ไม่เหมือนกันนะบางคนจะลดบางเรื่องได้เร็วเพราะว่าอะไรเพราะทำมามากหลายชาติทำมาทีละน้อย
ที่อาจารย์หมอเขียวกับพี่น้องจิตอาสามาปลูกไว้ กำลังที่จะ ตื่นเต้นที่จะได้โต
ช้ามาตลอด
แล้วเราก็จะได้กินค่ะ
ช้า มาเรื่อยทีละน้อย
โอ้ฟังดูแล้วน่าสนุกนะคะ
ทีละชาติมาหลายชาติหลายชาติหลายชาติแล้วจนมาเร็วในชาตินี้เรื่องนั้น
<laughs> อีกสักอาทิตย์ก็จะได้ทานแล้วค่ะ
แต่คนอื่นเขาไม่ได้ทำมาทีละน้อยทีละน้อยทีละน้อยทำมาหลายชาติเขายังไม่เลิกเลยหรือเลิกเร็วหน่อยเขาก็จะทำในเรื่องนั้นได้เร็ว
แต่ว่าระหว่างนี้นะคะ ติดตามพัฒนาการการเติบโตของผักแปลงปฏิสันถารตามรอยพ่อค่ะ
แต่เรื่องไหนบางเรื่องเราช้านะเราไม่ได้ทำมาก่อนเราช้าแต่คนอื่นเขาทำมาก่อนเป็นไงเขาเร็ว
อันนี้เป็นอาหาร ที่หนึ่งของโลก เลยนะคะ เราไม่ได้ซื้อหรอกค่ะ
เขาทำมาก่อนเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาทำเร็วมาก่อนหรอกนะทีละน้อย
อยากกินผักไร้สารพิษก็ต้องปลูกเอง
ทีละน้อยมาทีละน้อยทีละน้อย หลายภพหลายชาติมาชาตินี้เขาก็เร็วเลยก็ได้ไปแล้ว
ติดตามนะคะ โอกาสหน้า
เราช้ามันไปไม่มา
อาจารย์หมอเขียวจะพาไปทำอะไรบ้าง
นะ
สนุกแน่ๆค่ะเจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
อย่างนี้เป็นต้นแต่คนอื่นเขา